สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์บงกชธรพยากรณ์นะคะ จะมาพูดถึง keyword นะคะ หน้าไพ่ The Magician นะคะ เริ่มจากไม้กายสิทธิ์นะคะ ไม้กายสิทธิ์นะคะ หมายถึงการเริ่มสร้างสิ่งต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ เสื้อคลุมสีแดงนะคะ สีแดงสดร้อนแรงนะคะ หมายถึงพลังงานชีวิตนะคะ ส่วนเสื้อสีขาวนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นใหม่อย่างขาวสะอาดนะคะ ไร้เดียงสานะคะ ต่อมานะคะเป็น keyword นะคะ สัญลักษณ์นะคะ อนันต์นะคะ ที่อยู่บนศีรษะนะคะ หมายถึงหมายถึงการมีสมดุลนะคะ พลังงานบวกนะคะ และก็การชูมือขึ้นนะคะ และชี้ลงพื้นดินนะคะ as above so below นะคะ หมายถึงการทำความคิดให้กลายเป็นความจริงนะคะ ต่อมานะคะ งูรัดเอวนะคะ เป็นงูที่ลอกคราบแล้วนะคะ หมายถึงการสลัดทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องและก็กดหัวใจให้กับอาจารย์บงกชธรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ